คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญได้ข้อสรุปเบื้องต้นเรื่องสวโดยให้ดำรงตำแหน่งเพียงวาระเดียวนั่นก็คือ ห้า ปี และไม่ห้ามญาตินักการเมืองลงสมัครพร้อมยอมรับระบบที่ออกแบบมาอาจจะมีปัญหาครับ นายอุดมรัตน์อมฤตโฆษกกรรมการร่างรัฐธรรมนูญกล่าวถึงความคืบหน้าในการพิจารณาเรื่องที่มาของวุฒิสภาหรือสวโดยที่ประชุมคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญหรือกรธ ได้ข้อสรุปเบื้องต้นนะครับว่าให้สวมีจำนวน สองร้อย คนมาจาก ยี่สิบ กลุ่มทางสังคม อาทิเช่นกลุ่มการบริหารงานของภาครัฐ กลุ่มภาคเอกชน กลุ่มภาคประชาสังคม รวมถึงผู้ที่มีอาชีพอิสระ โดยรายละเอียดต่างๆจะกำหนดไว้ในกฎหมายการได้มาของสว ซึ่งจะมีการแยกออกจากกฎหมายการได้มาของสส โดยจะให้เป็นการเลือกกันเองเฉพาะกลุ่ม ซึ่งสวจะมีหน้าที่ทั่วไป สาม ประการนั่นก็คือการกลั่นกรองกฎหมาย ควบคุมการบริหารราชการแผ่นดิน และเลือกคณะกรรมการในองค์กรอิสระ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ และตุลาการศาลปกครอง ซึ่งการรับสมัครสว ทางกรธยอมรับนะครับว่า ระบบที่ออกแบบมาอาจจะมีปัญหา แต่เปิดช่องไว้เพื่อให้มีการกำหนดรายละเอียดไว้ในกฎหมายลูก พร้อมจัดทำบัญชีรายชื่อสว เพื่อไม่ให้มีการเลือกบ่อยครั้งหากเกิดตำแหน่งว่างลง
เนื่องจาก เราไม่อาจคาดหมายได้ว่า จำนวนผู้ที่ ประสงค์จะเข้ามาร่วมในกระบวนการเลือก สมาชิกวุฒิสภา ในพื้นที่ตั้งแต่ระดับอำเภอ นะฮะ จะมีมากน้อยเท่าไหร่ การกำหนดวิธีการในการเลือกกันเอง จึงอาจ มีปัญหาได้บ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งการป้องกันมิให้เกิดการสมยอมกันนะฮะหรือการระดมคนมาเพื่อเลือก ผู้สมัครคนหนึ่งคนใด ในกรณีนี้ กรรมการร่างรัฐธรรมนูญจึงเห็นว่าสมควรที่จะเปิดช่องให้มีการกำหนดวิธีการนะฮะ ในรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับในกฎหมายลูกได้ ยกตัวอย่างเช่น
ส่วนคุณสมบัติของสวทางกรธไม่กำหนดเรื่องคุณวุฒิทางการศึกษา ไม่ห้ามญาติของนักการเมืองลงสมัคร มีการตรวจสอบภาษีย้อนหลังหนึ่งปี ห้ามผู้ที่อยู่ระหว่างถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง แม้คดียังไม่ถึงที่สุด และผู้ที่สมัครในกลุ่มใดๆ ต้องมีความเชี่ยวชาญในด้านนั้นไม่ต่ำกว่า สิบ ปี ส่วนผู้ที่เคยดำรงตำแหน่งสวก่อนหน้านี้ ทางกรธยังไม่ได้พิจารณานะครับว่าให้ลงสมัครรับเลือกตั้งได้หรือไม่ครับ
ในส่วนที่เกี่ยวกับคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของสมาชิกวุฒิสภา กรรมการเห็นว่าไม่ควรกำหนด วุฒิการศึกษา ควรจะมีระยะเวลา ของการที่เกี่ยวข้องกับด้านนั้นๆเนี่ยเป็นเวลาพอสมควร นอกจากนี้ในเรื่องคุณสมบัติที่เรา ไม่เห็นสมควรบัญญัติไว้ อีกก็คือเรื่องของการห้าม บุพการีคู่สมรสหรือบุตร ของผู้ดำรงตำแหน่งสสหรือดำรงตำแหน่งทางการเมืองอื่น อาจจะกำหนด เรื่องของการตรวจสอบคุณสมบัติว่ามีหลักฐานการเสียภาษีนะฮะในช่วง หนึ่งปีย้อนหลังกลับไปนะครับ หากอยู่ระหว่าง การถูก เพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง แม้ยังไม่มีคำพิพากษาของศาลถึงที่สุด ที่ประชุมเห็นว่าควรจะกำหนดไว้ว่ายังมิยังเป็นบุคคลที่สมัครนะฮะเข้ารับเลือกเป็นวุฒิสภาไม่ได้เป็นสมาชิกวุฒิสภาไม่ได้นะครับ
สำหรับการลงสมัครรับเลือกตั้งกรธ.ได้มีการปรับเปลี่ยนโดยไม่ต้องให้นิติบุคคลเป็นผู้เสนอชื่อ ส่วนวาระการดำรงตำแหน่งให้สวดำรงตำแหน่งได้เพียงวาระเดียวนั่นก็คือ ห้า ปี และผู้ที่ดำรงตำแหน่งสวหากไปดำรงตำแหน่งทางการเมืองอื่นอย่างเช่นตำแหน่งรัฐมนตรีหรือสส ก็ต้องพ้นสภาพสวมาแล้วไม่น้อยกว่า ห้า ปี ด้านนายมีชัยฤชุพันธ์ประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูญกล่าวถึงบทเฉพาะกาลของร่างรัฐธรรมนูญว่าต้องมีบทบัญญัติที่ว่าด้วยการนิรโทษกรรมให้กับคณะรักษาความสงบแห่งชาติเหมือนที่เป็นมาในรัฐธรรมนูญฉบับอื่นครับ